ดินถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการทำการเกษตรทุกอย่าง ซึ่งถ้าเกิดเรามีการเตรียมดินที่ดี เราจะไม่ต้องตามแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราปลูกพืชไปแล้ว ในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการปรับสภาพดินในนาข้าวแบบง่ายๆ หลังจากที่เราปลูกข้าวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะดูว่าบริเวณไหนที่มันขาดความชื้น แล้วก็ต้นข้าวเราเนี่ยไม่โต แม้เราจะให้ปุ๋ยไปเท่ากับเพื่อน ซึ่งเราสามารถที่จะสังเกตเองได้จากการที่เราลงมือทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างเช่นบริเวณนี้เมื่อเราเห็นสภาพในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเราควรที่จะมีการปรับสภาพให้มันมีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูกในฤดูกาลต่อไป ขั้นตอนแรกนะครับเราจะใส่ปุ๋ยคอกลงไป สี่สิบ กิโลเราควรที่จะกระจายให้ทั่ว เพื่อที่จะสามารถปรับสภาพดินได้อย่างทั่วถึง ซึ่งในการใส่แบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องเติมจุลินทรีย์นะครับเรารอแค่ฝนตามฤดูกาลมาจุลินทรีย์ก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะใช้พวกเศษใบไม้หรืออินทรีย์วัตถุลงไปคลุม เราไม่จำเป็นจะต้องเอาไปคลุมปุ๋ยทุกที่ที่เราใส่ลงไป เราสามารถที่จะกระจายได้เลย หลังจากที่เรากระจายทั้งปุ๋ยคอกทั้งเศษอินทรีย์วัตถุแล้วนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะปล่อยไปตามธรรมชาติก็ได้ ในการใส่นะครับเราจะใส่ปีละรอบเป็นช่วงฤดูแล้งหรือฤดูหลังจากการทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับเราก็มีหน้าที่แค่รอฝนมาแล้วก็เริ่มทำนาในฤดูกาลต่อไปสำหรับประโยชน์ของการเติมอินทรีย์วัตถุแล้วก็ปุ๋ยคอกลงไปในพื้นดิน สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดินให้มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ทุกชนิด แล้วก็อินทรีย์วัตถุเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ใช้ในการซับน้ำทำให้บริเวณที่เราใส่ลงไปเนี่ยทนแล้งได้ประมาณสองเท่าของดินที่ไม่ได้เติมอินทรีย์วัตถุให้ประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตได้อีกอย่างน้อยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเทคนิคการปรับสภาพดินในนาข้าวแบบง่ายๆเทคนิคนี้หลังจากที่เราทดลองทำไปแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปรับสภาพดินในนาข้าวแบบง่ายๆนะครับดินถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการทำการเกษตรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกพืชไร่พืชสวนหรือแม้กระทั่งการทำนาข้าวถ้าเกิดดินเรามีความสมบูรณ์มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชแล้วมันจะทำให้เราได้ผลผลิตที่คุ้มค่าก็คือถ้าเกิดสภาพดินที่มันไม่เหมาะสมนะครับมันจะไม่ได้ผลผลิตตามที่เราต้องการแล้วก็ทำให้เราขาดทุนอย่างเช่นพวกดินดานดินลูกรังดินเหนียวหน้าดินปรับใหม่นะครับซึ่งถ้าเกิดเรามีการเตรียมดินที่ดีเราจะไม่ต้องตามแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราปลูกพืชไปแล้วในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการปรับสภาพดินในนาข้าวแบบง่ายๆนะครับหลังจากที่เราปลูกข้าวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะดูว่าบริเวณไหนที่มันขาดความชื้นแล้วก็ต้นข้าวเราเนี่ยไม่โตแม้เราจะให้ปุ๋ยไปเท่ากับเพื่อนซึ่งเราสามารถที่จะสังเกตเองได้จากการที่เราลงมือทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับให้เราสังเกตว่าบริเวณไหนข้าวมีลักษณะที่เจริญเติบโตไม่ดีการแตกกอไม่ดีการให้ผลผลิตไม่ดีในบริเวณตรงนั้นเราต้องสันนิษฐานว่าเกิดสภาพดินที่มันลักษณะเป็นกรดเป็นด่างอาจจะเป็นดินดานหรือดินที่ไม่สามารถที่จะรักษาความชื้นได้ไม่สามารถอุ้มน้ำได้เราสังเกตแม้กระทั่งต้นหญ้าที่มันขึ้นนะครับมันจะไม่มีหญ้าเลยอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับซึ่งข้าวที่ปลูกลงไปมันก็จะไม่งามไม่ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพแล้วก็ได้ผลผลิตน้อยเมื่อเราเห็นสภาพในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเราควรที่จะมีการปรับสภาพให้มันมีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูกในฤดูกาลต่อไป สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับก็คือเราอาศัยแบบง่ายๆเลยนะครับเอาทรัพยากรที่เรามีอยู่ในบริเวณสวนบริเวณนาบริเวณบ้านของเราก็คือเราใช้เป็นเศษใบไม้ประมาณสามสิบกิโลใช้ใบไม้ได้ทุกชนิดส่วนคนที่ไม่มีก็สามารถที่จะใช้เป็นพวกเศษหญ้าแห้งฟางแห้งก็ได้แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกสี่สิบกิโลซึ่งเราสามารถที่จะใช้ได้ในพื้นที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตารางเมตรถ้าเกิดใครมีขี้วัวขี้ควายก็สามารถนำมาใช้ได้อีกส่วนหนึ่งก็คือขี้ไก่แกบเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันในเรื่องของอัตราส่วนเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าเราสามารถที่จะหาได้ปริมาณที่มากเนี่ยเราควรที่จะใส่ทั้งอินทรีย์วัตถุแล้วก็ปุ๋ยคอกห้าร้อยกิโลต่อไร่ดังนั้นแล้วนะครับในการปรับสภาพดินเราควรที่จะทำในตำแหน่งที่มันจำเป็นก่อนอย่างวันนี้เราจะทำในบริเวณที่เป็นหน้าดินที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ขั้นตอนแรกนะครับเราจะใส่ปุ๋ยคอกลงไปเราควรที่จะกระจายให้ทั่วเพื่อที่จะสามารถปรับสภาพดินได้อย่างทั่วถึงซึ่งในการใส่แบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องเติมจุลินทรีย์นะครับเรารอแค่ฝนตามฤดูกาลมาจุลินทรีย์ก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสำหรับปุ๋ยคอกที่เราใส่ลงไปนะครับมันจะช่วยเพิ่มในเรื่องของธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนเพิ่มในเรื่องของจุลินทรีย์ชนิดต่างๆที่มันเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืชหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกไปเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะใช้พวกเศษใบไม้หรืออินทรีย์วัตถุลงไปคลุมจะทำให้ดินร่วนซุยซับความชื้นทำให้พืชของเราที่ปลูกลงไปเนี่ยสามารถทนแล้งได้อีกประมาณสองเท่าใส่ในลักษณะเดียวกันนะครับก็คือกระจายไปให้ทั่วเลยเราไม่จำเป็นจะต้องเอาไปคลุมปุ๋ยทุกที่ที่เราใส่ลงไปเราสามารถที่จะกระจายได้เลย หลังจากที่เรากระจายทั้งปุ๋ยคอกทั้งเศษอินทรีย์วัตถุแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องมาเติมจุลินทรีย์จุลินทรีย์เราเอาไว้เติมตอนที่หลังจากฝนเริ่มลงตัวนี้เราสามารถที่จะปล่อยไปตามธรรมชาติก็ได้ในการใส่นะครับเราจะใส่ปีละรอบก็คือเราสามารถที่จะสังเกตได้จากข้าวที่เราปลูกไปนะครับในแต่ละปีเนี่ยเขาพัฒนาตัวเองขึ้นไหมเขามีความงามมากขึ้นไหมให้เราสังเกตแล้วก็สังเกตบริเวณที่มันเป็นตำแหน่งที่ข้าวไม่งามข้าวไม่เสมอกับต้นอื่นซึ่งเราจะใส่แค่ครั้งเดียวพอเอาเวลาที่มันทำง่ายก็คือเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับหรือฤดูหลังจากการทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนในลักษณะของการทำไร่หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเรียบร้อยเราสามารถที่จะนำไปใส่ได้เลยนะครับก็คือใส่ปุ๋ยคอกใส่อินทรีย์วัตถุลงไปให้เขาเกิดการหมักเองโดยธรรมชาติก็ได้ดูในตำแหน่งที่การเจริญเติบโตของพืชอ่ะมันไม่เสมอกับเพื่อนหลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะไถกลบก็ได้หรือไม่ไถกลบก็ได้ก็คือถ้าเกิดเป็นนาข้าวหน้าดินแข็งเนี่ยฤดูนี้มันจะไถค่อนข้างที่จะลำบากเราจะไม่ทำแต่ถ้าจะเป็นในลักษณะของพืชไร่นะครับถ้าเกิดเราไถได้เราก็ควรที่จะไถเพื่อที่จะให้มีการหมักตัวที่เร็วขึ้นหลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับเราก็มีหน้าที่แค่รอฝนมาแล้วก็เริ่มทำนาในฤดูกาลต่อไปเราควรที่จะใส่ให้มีเวลาให้เขาพักตัวให้เขาได้มีลักษณะที่ตากแห้งมากขึ้นก็คือเราควรที่จะใส่อย่างน้อยก่อนที่จะทำนาประมาณสองเดือนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเราควรที่จะทำในช่วงเวลาที่เราสามารถทำได้ง่ายก็คือช่วงเวลาที่เรายังไม่ปล่อยน้ำเข้านาหรือยังไม่มีการไถนะครับเราสามารถขนได้ง่ายซึ่งเราควรที่จะทำในช่วงนี้นะครับสำหรับประโยชน์ของการเติมอินทรีย์วัตถุและก็ปุ๋ยคอกลงไปในพื้นดินสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดินให้มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ทุกชนิดแล้วก็อินทรีย์วัตถุเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ใช้ในการซับน้ำทำให้บริเวณที่เราใส่ลงไปเนี่ยสามารถที่จะดูดซับน้ำได้สามารถที่จะทนแล้งได้ประมาณสองเท่าของดินที่ไม่ได้เติมอินทรีย์วัตถุ
ตอนถึงฤดูกาล
ให้ประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน เป็นการสร้างจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในการเจริญเติบโตของพืชอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันจะทำให้พืชของเราเนี่ยที่ปลูกลงไปนะครับมีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็ให้ผลผลิตที่คุ้มค่าอย่างนาข้าวนะครับก็คือมันสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตได้อีกอย่างน้อยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเทคนิคในการปรับสภาพดินแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ในการทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการทำนาข้าวการทำสวนหรือการทำพืชไร่ก็ตามนะครับเราสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการเติมอินทรีย์วัตถุหรือการเติมปุ๋ยคอกลงไปในพื้นดินนะครับเพื่อปรับสภาพดินในนาในสวนในไร่มันเป็นเหมือนลักษณะที่เราสร้างแหล่งอาหารหรือเป็นธนาคารอาหารสำหรับพืชที่เราจะปลูกลงไปมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นทำการเพาะปลูกได้ง่ายขึ้นทำให้พืชของเราเจริญเติบโตได้ดีซึ่งวิธีการนี้นะครับมันจะเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายแล้วก็ทำให้ปัญหาที่มันจะเกิดกับพืชของเราที่ปลูกลงไปเนี่ยมีน้อยลงนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องตามไปแก้ปัญหาหลังจากที่เราปลูกไว้แล้วสำหรับคนที่ประสบปัญหาในเรื่องของดินไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำได้ดีไม่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกดินกระด้างหน้าดินเป็นดินดานเป็นดินลูกรังนะครับไม่ว่าท่านจะทำการเกษตรในลักษณะของการทำพืชไร่พืชสวนหรือการทำนาข้าวก็ตามวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้เป็นอย่างดีดินเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการทำการเกษตรถ้าปัจจัยในการเริ่มต้นของเราดีผลผลิตของเราที่ได้มันก็จะดีตามไปด้วยอย่างเช่นคำกล่าวที่ว่าเราสามารถที่จะเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชแล้วพืชค่อยเลี้ยงเราอีกทีหนึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้ดีขึ้นท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปทดลองและก็ประยุกต์ใช้งานดูได้ซึ่งเทคนิคการปรับสภาพดินในนาข้าวแบบง่ายๆเทคนิคนี้หลังจากที่เราทดลองทำไปแล้วได้ผลดีครับ